สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับตรงนี้ธนาคารทิสโก้แล้วก็ ไทยประกันชีวิตสาขารัตนาธิเบศร์นะครับนี่ถนนรัตนาธิเบศร์นี่ก็รถไฟฟ้าสายสีม่วง นะฮะตรงนี้ใกล้ๆซอยที่ตัดเข้าไป อ่าซอยรัตนาธิเบศร์สิบเจ็ดเนี่ยเข้าไป มีร้านบิ๊กบะหมี่สเต็กแล้วก็ซอยเรวดีนะครับ เมื่อก่อนผมถ่ายคลิปมาจากฝั่งโน้นนะครับ ก็ตรงนู้นยังมองไม่ชัดนะครับเพราะว่า ถึงแม้ทางมันตกขอบเนี่ยแล้วก็มีน้ำมันก็สามารถหลบได้นะครับคือผม ถ่ายให้เห็นว่า ไอ้เสาสะพานลอยนี่ไม่เหลือฟุตบาทให้คนเดินนะครับ อ่า อันนี้ก็เลยมาถ่ายฝั่งนี้จะได้เห็นภาพนะครับ เพราะว่า ฝั่งนี้เนี่ยเห็นชัดๆเลยนะครับว่า คนที่เดินถนนเนี่ยไม่เหลือฟุตบาทนะครับผมไม่รู้ว่าคือสเปค ไอ้พวกงานโยธาพวกอะไรเงี้ยเขาจะออกมานะครับว่าให้ ทางขึ้นสะพานลอยต้องมีขนาดเท่าไหร่เสาต้องมีขนาดเท่าไหร่อ่ะแต่ทีนี้พอมาวางบนฟุตบาทนะครับ ถ้าจะเห็นว่า ตรงนี้ระหว่างตึกเนี่ยเป็นซอกแคบนะครับเดินไม่ได้ นะครับถึงแม้จะไม่มีต้นไม้ถึงแม้จะไม่มีจักรยานก็เดินไม่ได้อยู่ดี นะ แล้วก็ ฝั่งตรงนี้ที่มาติดถนนที่รถผ่านไปมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีที่ให้เดินนะครับ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยจะโหดกว่านี้เพราะว่าเห็นรอยตรงนี้ไหมครับเมื่อก่อนเป็นตู้โทรศัพท์ด้วย นะฮะ หลายหน่วยงานที่มา ขวางแม่คนเดินนะครับตรงนี้ก็จะมุดเป็นถ้ามุดเนี่ยต่อให้มันโล่งก็มุดไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางเดิน นี่ครับ นี่ฮะ แถมตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์ด้วยนะ แล้วดูรถผ่านไปผ่านมาตลอดเวลา นะครับคนก็ต้องลงไปเดินถนน หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ อ่าแล้วก็นี่มีท่ออะไรก็ไม่ทราบมาขวางใครที่จะผ่านนี่ก็ต้องลงไปที่ถนนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า เขาตกลงกันยังไงหรือมีไอเดียอะไรนะครับแต่ว่ามันไม่เหลือทางฟุตบาทให้คนเดินเลย นะฮะ ต่อให้ตรงนี้ไม่มีคนมาจอดไม่มีใครมาทำอะไรนะครับ มันจะเลื่อนลอดผ่านช่องอย่างเงี้ย ไปได้เลยครับไปไม่ได้นะครับ อ่าตอนนี้ก็เลยเป็นว่า คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้จะขึ้นรถเมล์เนี่ย ก็ต้องมาเดินบนถนนนะครับ ถึงแม้รถจะไม่ได้เฉียดเข้ามามากแต่ก็มีระยะพอสมควรนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเห็นว่าคนเขาจะปาดเข้ามาเพื่อที่จะเลี้ยวเข้าซอย นะครับ อ่าเป็นองศาที่จะเข้าซอยทั้งลัดไปออกไปลัดเอ่อซอยเรวดี นะฮะวันก่อนผมถ่ายฝั่งนู้นนะครับนะฮะ ถ่ายฝั่งนู้น เนี่ยที่เห็นตรงนู้นนะฮะ มันยังพอหลบไปได้นะครับเพราะไม่มีอาคาร อ่าเดิมรู้สึกเหมือนเคยเป็นร้านอาหารหรือเป็นอะไรสักอย่างตอนนั้นเขารื้อไปละ ก็ จะให้เห็นนะครับ แล้ว ถ้าตอนฝนตกนะครับจะสุดยอดกว่านี้อีกครับเพราะว่า เห็นท่อนี้ไหมครับข้างบน แล้วมันจะระบายลงตรงนี้ นะครับ น้ำก็จะแตกตรงนี้กระจาย นะ นี่ครับคนก็เดินข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ยก็ต้องเดินอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะแล้วตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนมีตู้โทรศัพท์ด้วย นะครับ ก็เป็นปัญหานะครับ นะฮะ นี่ครับ ไม่เหลือฟุตบาทให้เดินแล้วนะครับนะฮะ ไม่ว่าจะดูองศาไหนนะครับต่อให้ไม่มีต้นไม้นะครับ ท่านจะเดินยังไงครับลอดเข้าไปตรงนั้นนะฮะ แล้วในทางนี้ หรือจะมุดลงเลยตรงนี้ก็ไม่ได้ นะก็ต้องมาเฉียดอย่างเงี้ยรถผ่านไปผ่านมา เนี่ยครับคนเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ต้องลงข้างล่างเนี่ย แล้วเป็นป้ายรถเมล์ด้วย นะครับ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็ชะลอให้คนที่ต้องเดิน ผ่านทั้งสองข้างด้วยนะครับ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ ก็ แต่พบกันใหม่นะครับก็เอาเรื่องราวมาฝากกันนะฮะ เป็นปัญหาหลักเลยอืม ถ้าใคร มีส่วนเกี่ยวข้องก็ ผมว่าบางทีผู้รับเหมาเนี่ยเขาก็มีแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำมาอย่างเงี้ย เพราะว่าทำผิดแบบก็ไม่ได้ตังค์อีกนะ แต่ว่าบางทีมันมีปัญหาเนี่ย เอ่อกฎระเบียบภาครัฐอะไรบางทีมันก็ต้อง คลายๆกันหน่อยครับอย่าเห็นตรงกันนะ แล้วฝนตกลองคิดดูน้ำลงมาเลย สวัสดีครับก็มาฝากกันนะ ก็คงไม่มีใครสนใจอะไรเท่าไหร่หรอกเนาะนะ